สวัสดีครับผมชื่อนายกฤตวัฒน์ กุณาน้อยหรือเรียกครูเบลก็ได้ครับรับผิดชอบสาระคณิตศาสตร์โรงเรียนบ้านป่าลานครูผู้ฝึกสอนคิดเลขเร็วระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเหรียญเงินระดับชาติการแข่งขันคิดเลขเร็วเป็นกิจกรรมที่สุ่มเลขโดดมา 4-5 เลขแล้วสุ่มคำตอบมา 2-3 หลักโดยให้นักเรียนนำเลขโดดที่ให้มาบวกลบคูณหารยกกำลังถอดราก factorial summation ให้ได้เท่ากับหรือใกล้เคียงคำตอบภายในเวลา 30 วินาที ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมก่อนอื่นให้ครูศึกษาประเภทการแข่งขันและกติกาการแข่งขันคิดเลขเร็วต่อไปคือการคัดเลือกนักเรียนโดยการสังเกตนักเรียนจากการเรียนในห้องเรียนและชมรมคณิตศาสตร์พอได้ตัวแทนนักเรียนก็นำนักเรียนมาฝึกซ้อมทุกเย็นโดยมีการวางแผนดังนี้ ขั้นตอนการวางแผน1คือการตั้งเป้าหมายโจทย์4เลขโดดคำตอบ2ตำแหน่งนักเรียนต้องทำได้ตั้งแต่ 60% ขึ้นไปและโจทย์5เลขโดดคำตอบ3ตำแหน่งนักเรียนต้องทำได้ตั้งแต่ 50% ขึ้นไปหรือที่เหมาะสม 2 ตั้งกลยุทธ์โดยให้นักเรียนจดจำสูตร summation และ factorial วันละ10สูตรศึกษาเทคนิคจาก YouTube ทบทวนสูตรโดยให้เลขโดด3เลขแล้วผสมเป็นเลขอื่นๆให้ได้มากที่สุดใช้แบบฝึกคิดเลขเร็วพื้นฐาน ขั้นตอนดำเนินการ1นำนักเรียนมาฝึกซ้อมคาบชมรมและหลังเลิกเรียน 2 ดำเนินกิจกรรมตามกลยุทธ์ที่ตั้งไว้ 3 ให้นักเรียนฝึกกับโปรแกรม 180 IQ วันละ 50 ข้อโดยมีครูเป็นโค้ชให้คำแนะนำฝึกวินัยและเสริมแรงทางบวก ขั้นตอนการประเมินเพื่อตรวจสอบเป้าหมาย 1 ทดสอบจับเวลาจริงและสร้างบรรยากาศเสมือน 2 เก็บสถิติเพื่อวิเคราะห์หาจุดด้อยของนักเรียนขั้นตอนปรับปรุงเมื่อได้ผลประเมินแล้วให้ซ้ำจุดด้อยและวางแผนตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นต่อ สุดท้ายแล้วการฝึกหรือพัฒนานักเรียนต้องใช้ความอดทนของตัวครูและนักเรียนด้วยเมื่อนักเรียนได้พัฒนาตนเองก็จะเกิดการเรียนรู้และได้ประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งเป็นผลดีแก่ตัวนักเรียนเองหวังว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ครูและผู้ที่สนใจกระผมนายกฤตวัฒน์ กุณาน้อยขอขอบคุณในการรับชมรับฟังการแลก